โทษทีมาช้าซะได้ แล้วนี่มีเรื่องอะไรเหรอ
อ๋อ ฉันคิดว่าฉันจะสารภาพรักกับริกะนะ นั่นน่ะเหรอ สัตว์ประหลาด
ทำไมถึงยังมีสัตว์ประหลาดโผล่มาอยู่อีกล่ะ ก็อากาเนะไม่อยู่แล้วนี่นะ
แกน่ะเหรอคนที่ต่อสู้ร่วมกับกริดแมนน่ะ
ไม่ใช่ว่าพวกเรากำลังหลงทางกันอยู่หรอกนะคะ
Multiverse ไง หรือก็คือไม่ได้มีเพียงจักรวาลเดียว แต่ยังมีอีกหนึ่งจักรวาล
นี่ยังไม่เข้าใจอีกเหรอ สมดุลของโลกใบนี้กำลังจะถูกทำลายลง
ที่ว่ามาก็
แปลว่าโลกกำลังจะล่มสลายยังไงล่ะ
ยังอายุแค่สิบหกด้วยสิ ถ้าโลกล่มสลายคงลำบากแย่
ยังมีเรื่องที่ฉันทำได้ โดยที่ไม่ใช่กริดแมนงั้นเหรอ
เธอช่วยต่อสู้ร่วมกับฉันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
ว่าแล้วเชียวต้องเป็นยูตะเท่านั้น
โทษนะยูเมะไม่มีทางอื่นแล้ว
โยโมกิ
เรื่องที่คุณเกามาอยากพูด น่าจะยังมีอีกเยอะเลยแท้
ๆทำไมถึงเป็นฮิบิกิคุงอีกล่ะ
ฉันจะไปบอกความในใจของฉันกับริกะ
ยูตะ
นายอยู่ไหนกริดแมน
ขอบคุณนะ เหล่าพวกพ้องของฉัน